ขอขยับมาที่ตัว ที ที บี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต โอ้โห คุณตองทำไมปีนี้เขาลุกสินเชื่อรายย่อยเยอะจังเลยอ่ะ นะ ผมว่าปีนี้เขาค่อนข้างบู๊นะ เท่าที่ฟังผู้บริหารให้ไกด์แดนซ์เนี่ยเป็นอย่างนั้นไหมสำหรับ ที ที บี ตัวนี้ครับ
ครับเอ่อต้องต้องบอก outlook ก่อนนะครับว่าตัว ที ที บี เนี่ยของผมเองเนี่ยให้น้ำหนักเป็น trading นะครับก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นแบงค์ที่ชอบมากคือหนึ่งเลยคือเขาเป็นแบงค์ขนาดก้ำกึ่งนะครับกลางใหญ่ แต่ว่าตัวของพอร์ตหลักเนี่ยก็ยังเป็นเช่าซื้อ หมายความว่า นิม เนี่ยหรือว่าอัตรากำไรของดอกเบี้ยนะครับมันจะไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากนะครับแม้ว่าตัวของฐานลูกค้ารายย่อยจะเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าตัว นิม หรือว่าตัวของ yield ที่บริษัทได้เนี่ย เอ่อถ้าไปดูในไตรมาสสองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากนักนะครับแล้วก็ภาพนี้ก็น่าจะเป็นไปในตลอดปีนี้เพราะว่าเขาก็ยังมีในเรื่องของเงินฝากที่ส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อก็ขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ ผมมองก็คือตัวของพอร์ตสินเชื่อนะครับตัว Loan Growth ในช่วงของเดือนเจ็ดเนี่ย ก็ไม่ได้โตนะครับคุณยุทธนาก็ยังเหมือนยังทรงๆอ่ะ คือถ้าถ้าเป็นภาพเป็นแบบนี้แล้วความสามารถในการส่งผ่านดอกเบี้ยมันไม่ได้ดีเหมือนแบงก์ใหญ่เนี่ย
ครับ
ผมว่ารายได้ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้โตมากนักนะเทียบกับ คิว ออน คิว นะครับ เอ่อตัวของฝั่งในหน้าประกันนะครับพอสินเชื่อไม่โตในฝั่งรายได้ในหน้าค่าประกันเนี่ยมันก็โตได้ยาก แต่ส่วนที่
อืม
ทำให้ ที ที บี เนี่ยผลประกอบการเร่งตัวขึ้นมาคือการตั้งสำรองนะครับคือเขาว่า
อืม
เอ่อมีสำรองเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกแล้วนะครับทำให้รูมในการที่จะลดลง คิว ในการตั้งสำรองที่จะลดลงนะถ้าเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยผมว่ามันเหลือน้อย นะครับมันทำให้ผลประกอบการ คิว ออน คิว อาจจะไม่ได้เด่นเท่ากับแบงก์ใหญ่ แล้วก็รวมถึงผลจากตัวของ นิม ที่มันขยับเพิ่มขึ้นไม่ได้เนี่ยเออผมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เด่นมากสำหรับ ที ที บี นะครับแต่ว่า year on year เนี่ยดีขึ้นเยอะแหละเพราะว่าเพราะว่าสำรองปีที่แล้วสูงกว่านี้นะครับปีนี้กลับมาอยู่ในระดับปกติ แต่ถามว่าปีหน้าล่ะปีหน้า ก็ลดลงได้ยากแล้วสำหรับตัวการตั้งสำรองมันจะทำให้ตัวของเอ่อฐานกำไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับดูจากราคาหุ้นที่เร่งขึ้นมาเนี่ยผมแนะนำเป็น trading นะครับ
ครับ
แม้ว่าจะ roll over ไปแล้วเนี่ยราคาตอนนี้ไม่ได้จูงใจให้ซื้อสะสมถ้าเทียบกับแบงก์ใหญ่
อืม ครับ ปันผลสวยไหมสำหรับ ที ที บี ถ้าเทียบกับเพื่อนครับ
เออผมผมว่าน่าจะใกล้เคียงคือ ที ที บี ตอนนี้ยังไม่ประกาศนะครับเพราะว่าถ้าถ้าล่าสุดที่ผมดูนะยังไม่ได้ประกาศยังไม่เอ็กซ์
ครับ
ดี แล้วก็ยังไม่ประกาศแต่คิดว่าคงไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นแบงค์ที่ไม่ไม่ได้มีความเด่นเรื่องของเงินปันผลอยู่แล้วใช่ใช่ครับ
ครับ ไม่เน้น ครับ เอาละครับ หลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยแนะนำแค่ trading หรือว่าเก็งกำไร แค่เก็งกำไร ที ที บี ครับ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณตองครับ
เอ่อเราให้ไว้บาทห้าหกนะครับ หนึ่งจุดห้าหก
อุ้ย ต่ำกว่าราคาในกระดานเยอะเลยนะ หนึ่งจุดห้าหก คุณตอง
<laughs> ใช่ใช่ครับคุณยุทธนา
นะ ครับ งั้นทำไมไม่แนะนำขายล่ะครับ คุณตองครับ
เอ่อของเราจะมีเกณฑ์อยู่ครับคุณยุทธนาก็คือต้องมี
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่ามี downside มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึงจะแนะนำขาย
ครับ
นะครับดังนั้นถ้า
อ่า
ถ้ายังยังมี up ยังยังไม่ถึงอ่ะก็ยังยังใช้เป็น trading แต่ถามว่าน้ำหนักเราชอบไหมเราก็ไม่ไม่ได้ชอบถ้าเทียบกับแบงก์อื่นนะครับ
ครับ ชัดแล้วล่ะ พูดขนาดนี้แล้วนะ <laughs> พูดขนาดนี้ก็ชัดแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> นะครับ เก็งกำไร ที ที บี นะครับ เป้าต่ำกว่ากระดานเยอะเลย เป้าปลายปีบาท ห้าสิบหก ส่วนช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบท่านที่ถามมาบอกเห็นแวบๆ ใช่ Wyckoff หรือเปล่า บางคนบอกเป็น Wyckoff Wyckoff นะครับ ออกเสียงแล้วแต่ตามถนัดเลย นี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ไม่ขายแต่มอบให้ มอบให้สำหรับท่านที่ลงในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ เพราะนี่คือโปรเดือนเก้า ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุและผลนะครับ พร้อมส่งนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกันนะ เก้า เดือนเก้า